បាទ กราบสวัสดีแม่បងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នា ที่เห็นอยู่นี่นะครับ ไม่ใช่สีดำนะครับ แต่มันคือสีเขียว เขียวปี๋อี๋เลยนะฮะ <coughs> ไอนิดนึง วันนี้เป็นวันที่ 5 แล้วนะครับ ที่เลี้ยงไว้ในอ่างกะละมังตัวนี้นะฮะ ให้โดนแสงแดดเท่านั้น ไม่ได้ช่วยตีน้ำ ไม่ได้เติมออกซิเจน ไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะฮะ ไม่ได้กวน ไม่ได้อะไรนะครับ ผสมปุ๋ยอินทรีย์นะครับ หนึ่งกระป๋องสีไซส์นี้นะฮะ ไซส์กระป๋องสีไซส์นี้นะครับ กับน้ำนะครับ ปริมาณน้ำนี่อยู่ที่ประมาณ 100 ลิตรนะครับ ถ้า 200 ลิตรจะมากกว่านี้หน่อย ทิ้งไว้ 3-4 วันจะเขียวปี๋ แต่ 5 วันจะเขียวปื๊อ เขียวปื๋อเลยนะฮะ มันเขียวเข้มเลยเนี่ยนะครับ ดูความเข้มข้น ดูนะฮะ ดูนี่ ดูสิ ดูเป็นคราบไคลนะครับ คราบไคลที่มันติด นี่ ตอนนี้สภาพน้ำยังเหมาะกับการเจริญเติบโตของมันอยู่นะครับ มันก็จะยังโตอยู่ แต่คาดการณ์ว่าสักพักหนึ่งนะครับ เมื่อมันมีความหนาแน่นมากขึ้นเนี่ย สภาพน้ำจะไม่เหมาะที่มันจะโตละนะครับ อะไรที่มันหนาแน่นเกินไปมันก็จะเริ่มมีสภาพแวดล้อมที่มันจะไม่เหมาะกับมันนะครับ ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำหรือว่าปั่นน้ำนะครับ แต่ไม่ใช่ เราไม่ได้ต้องการให้มันอยู่นานขนาดนั้นนะครับ น้ำเขียวพวกนี้เนี่ยนะครับ เห็นไหม คราบไคลตัวนี้ เวลาจะใช้ประโยชน์ก็คือ เอาไปราดใส่โคนต้นผักนี่ก็ทำได้เลยนะครับ มันจะได้ทั้งสาหร่ายแล้วก็ได้ทั้งธาตุอาหารจากปุ๋ยที่เราแช่ด้วยนะครับ เราแช่ไม่นานเนี่ยความเป็นกรดยังไม่เพิ่มขึ้นมากนะครับ ทำไมถึงบอกว่าความเป็นกรดยังไม่เพิ่มขึ้นมาก ถ้าสาหร่ายพวกนี้เกิดขึ้นได้เนี่ย แสดงว่าน้ำยังไม่เป็นกรดมากนะครับ เพราะว่าสาหร่ายเจอน้ำกรดจัดๆเนี่ย จะไม่โตแล้วนะครับ พวกนี้ ถ้าเป็นน้ำเป็นมีฤทธิ์เป็นกรดแบบน้ำหมักชีวภาพเราเนี่ย พวกนี้จะไม่โตนะครับ นั่นก็หมายความว่าเราสามารถตักน้ำตัวเนี้ยไปราดรดตามโคนต้นได้ ตามความพอดีนะครับ ไม่ต้องไปราดได้ก็โอ้โหราดเป็นถังไม่ใช่ ถ้วยกาแฟนะครับถ้วยตะไก่ได้นะครับ นี่นั่นคือเอาไปใช้ประโยชน์แบบราดลงโดยตรงเลย เดี๋ยวมันก็จะไปบำรุง ต้นพืชผักของเราเองนะครับ ทำไมมันจึงบำรุงตัวสาหร่ายเองนะครับมีธาตุอาหารสูงมีแร่ธาตุที่สูงอยู่แล้วนะครับ บวกกับ ธาตุอาหารที่มีอยู่ในปุ๋ยของเรานะครับ คูณ2เข้าไปเลยนะครับ นี่แหละคือตัวที่จะทำให้พืชเรางาม แต่อีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ ทำปุ๋ยอินทรีย์หมักปุ๋ยอินทรีย์น้ำใช้ไม่ว่าจะเป็นหมักปลาหมักผักหมักอะไรต่างๆก็ตาม สูตรพื้นฐานที่ว่าใส่วัตถุดิบ3กิโลนะครับ น้ำ10ลิตรกากน้ำตาล1กิโลอะไรพวกนี้นะครับ ดูนะฮะแทนที่เราจะใส่น้ำเปล่านะครับ คนที่เขาทำบ่อยๆเนี่ยคนที่เขาทำชำนาญขึ้นหรือคนที่เขามีวัตถุดิบที่มันเลือกได้นะเขาก็จะเริ่มใส่พวก น้ำมะพร้าวซึ่งมันดีกว่าน้ำเปล่านะครับดีกว่าใส่น้ำเปล่าอยู่แล้วน้ำมะพร้าวเนี่ยมัน คุณค่าแร่ธาตุเนี่ยมันมากกว่าน้ำเปล่าธรรมดาอยู่แล้วนะครับ แต่น้ำมะพร้าวเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็จะมีนะฮะ ถ้าไม่ได้ผ่ามะพร้าวเยอะๆมันก็ไม่ได้มีใช้กันง่ายๆอาจารย์บางท่านถึงสอนวิธีการทำน้ำมะพร้าวเทียมแต่ไม่รู้มันจะเทียบเท่าหรือดีกว่าหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ ก็ใครชอบไปไหนก็ทำแบบนั้น ทีนี้ถ้าเราไม่มีน้ำมะพร้าวเราไม่ได้ทำน้ำมะพร้าวเทียม เราไม่มีน้ำเต้าหู้น้ำทำน้ำเต้าหู้อะไรพวกนี้ นี่ น้ำเขียวนี่นะฮะใช้แทนไปเลยนะครับ แทนที่ใช้น้ำเปล่า10ลิตรแทนที่จะใช้น้ำมะพร้าวนะครับ น้ำเขียวตัวนี้ทำง่ายง่ายโคตรง่ายนะครับ นี่ เดี๋ยวจะ ทำให้ดูนะครับ เรามีปลาเศษปลานี่ อยู่แล้วนะครับเราก็ได้ปลามา3กิโล ก็นี่เลย เติมน้ำเขียวเข้าไป อีก กี่ลิตรนะตามสูตรไปเลย นี่ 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 รับรองเลยนะครับสูตรนี้ นี่เห็นไหม เราจะได้ปลาแช่น้ำสาหร่ายนะครับ นี่แทนที่เราจะใช้น้ำเปล่าแทนที่เราจะใช้น้ำมะพร้าวเพราะเราไม่มี ถ้ามีก็ใส่น้ำมะพร้าวได้ แต่เชื่อได้เลยนะครับว่าน้ำมะพร้าวกับน้ำเขียวตัวนี้นะครับ ลึกๆแล้วผมมองว่าน้ำเขียวตัวนี้ มีคุณค่ามีธาตุอาหารที่สูงกว่าน้ำมะพร้าวนะครับ แล้วก็ง่ายมากทำง่ายมากผลิตง่ายมาก เราไม่ต้องใช้น้ำเปล่านี่ใช้น้ำเขียวแทนเลยนะครับสูตรที่ว่าต้องใส่น้ำเปล่าเนี่ยเลิกใช้น้ำเปล่า นะครับ ทำน้ำเขียวแล้วก็ เอามาใส่น้ำเขียวอย่างนี้เลย เห็นไหม แล้วจะใส่กากน้ำตรงกากน้ำตาลใส่น้ำตาลใส่อะไรก็สูตรที่ว่ากันไปนะครับใส่ไปเลยนะครับ ปลานะครับดูนะ แกงเลยดีไหมเหมือนน้ำยานางไหม <laughs> ใส่ข้าวคั่วใส่ข้าวเบือปะ นี่คือการเพิ่มประสิทธิภาพน้ำหมักของเรานะครับ น้ำสาหร่ายจะแทรกซึมไปกับเนื้อปลานะครับ จุลินทรีย์จะย่อยสลายทั้งเนื้อปลา และย่อยสลายสาหร่ายของเราให้เป็น มีโมเลกุลที่เล็กลงเล็กลงไปอีกนะครับจะทำให้พืชเราเนี่ย ได้ธาตุอาหารที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ คิดง่ายๆมันต้องหลากหลายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าน้ำนี่เป็นน้ำที่ดีกว่าน้ำเปล่า นะครับนี่ แล้วน้ำที่เราแช่นี้ไม่ใช่มีแต่น้ำเปล่าไม่ใช่มีแต่น้ำเฉยๆมีสาหร่าย มีธาตุอาหารจากปุ๋ยแล้วก็สำคัญคือ มันมีจุลินทรีย์อยู่ในนี้ด้วยจุลินทรีย์พวกที่เป็น แบคทีเรียต่างๆนะครับจุลินทรีย์ที่ย่อยสลายมากับปุ๋ยเนี่ย มันก็จะขยายตัวอยู่ในนี้ด้วย เนี่ยได้หลายต่อเลยนะครับ ฉะนั้น การทำน้ำเขียวเป็นนะครับมันจะช่วยให้เราจินตนาการการ ปรุง การแต่งปุ๋ยอินทรีย์ของเราเนี่ยได้หลายแบบ นะครับ เนี่ย เอ๊ะ ไอน์สไตน์เขาว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ <laughs> ว่าจังสั้นนะครับเห็นไหม ยังไม่มีใครทำสูตรนี้นะมีแต่ทางนี้นะทำนะ แต่ขอบอกนะครับว่าผมเนี่ย ทำปุ๋ยอินทรีย์หมักแบบน้ำนี้มาหลายปีแล้ว นะครับแต่ไม่ใช่ว่าทำแบบน้ำเขียวนะครับแบบน้ำเขียวก็ทำอยู่ มันดีนะ แบบน้ำที่ไม่เขียวก็ทำ จนตอนนี้ผมไม่ทำสูตร พวกใส่น้ำนี้แหละนะครับ ผมเลิกทำนะครับ เลิกทำจริงๆเลย ไม่ทำน้ำหมัก สูตรพวกนี้แล้วผมทำเป็นครีมหมักหมักให้มันเป็นครีมไม่หมักให้มันเป็นน้ำนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ทำมานะฮะดูนะฮะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง จากประสบการณ์ที่ทำน้ำหมักมาแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเราหมักได้ที่2 เดือน3 เดือน4 เดือน5 เดือน6 เดือนนะครับ จนพวกปลาพวกนี้นะครับย่อยสลายไปหมดแล้วนะครับ เราก็จะได้น้ำใช่ไหม สมมุติว่านี่เป็นน้ำนะฮะ เราได้น้ำแบบนี้นะครับย่อยละลายละ เราเนี่ยหมักของดีไว้เต็มถัง ถ้าเราไม่ได้ทำขายนะแค่จะใช้เองเนี่ย ถังเดียวถัง100 ลิตรเนี่ยก็ใช้ทั้งปีก็ไม่หมดนะครับที่ปลูกผักกันหลังบ้านอย่างเงี้ย ยกเว้นใครจะมีสวนเป็น 20-30 ไร่เป็น100 ไร่โอเคหมักคงได้ใช้หมด แต่ว่ามันมีข้อจำกัดในการใช้ อยากจะใส่เป็น เจือจางน้ำแค่1 ต่อ 1ยังทำไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามัน มีความเป็นกรดใส่เยอะต้นไม้ก็ตายหงิกงอต่อให้มีธาตุอาหารดีต้นไม้ก็เพราะว่า น้ำหมักที่หมักไว้ไงมันเป็นกรด ใส่เยอะก็ไม่ได้อยากใส่เข้มข้นจะตายนะครับก็ใส่ไม่ได้ ปุ๋ยหมักจนละลายดีโอ้โหหอมกลุ่นๆเลย จะหอมจะเหม็นจะอะไรก็ช่างแต่มันใส่เข้มข้นไม่ได้นะครับ มันใช้เยอะไม่ได้ ฉะนั้นเราอุตส่าห์หมักมา โอ้โหมีแค่10 ถังนี่ก็ใช้ได้2 ปีก็ไม่หมดนะครับ ผมเลยเลิกทำแบบนั้น เลิกเลยเพราะว่าโอ้โหมันเหลือเฟือเต็มสวนทิ้งเหม็นอึกอักอึกอักนะครับเพราะว่า ไม่ใช้กากน้ำตาลนะครับ ไม่หมักนี้ไม่ยอมผมไม่ใช้กากน้ำตาลเลย น้ำตาลก็ไม่ใส่ นะครับ เลยทำสูตรที่ไม่ใช้น้ำแบบนี้เลยนะครับหมักแบบแข็งๆดีมากนะครับย่อยสลายไวมาก ไม่ต้องไปกังวลเรื่องกลิ่นนะครับ ผมทำปุ๋ยอินทรีย์มาจนแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้นะครับจะแก้กลิ่นเหม็นนี่แก้ได้ทันที นะครับ ส่วนแก้โดยวิธีไหนนะครับ ไม่ต้องใช้ทุนเยอะด้วย นะครับถูกสุดๆนะครับใส่ปั๊บชึมเลยนะครับใส่ปั๊บชึมเลยไม่ได้ใช้สารเคมีด้วย ใช้วัสดุอินทรีย์ 100% นะครับในการแก้กลิ่นเหม็น จากการหมักที่ไม่ใช้กากน้ำตาลไม่ใช้น้ำตาล แต่ถ้าหมักพวกปลาพวกนี้ต่อให้ใช้กากน้ำตาลนะครับก็ยังเหม็นติดมือ3 บ้าน 8 บ้านเหมือนกันนะครับ นี่ คลิปนี้จะให้ดูเรื่องนี้ก่อนเรื่องประโยชน์ของน้ำเขียวก่อน ใช้รถโดยตรงก็ได้ใช้หมักแบบนี้ก็ได้ เห็นไหม นี่ ไปทำนะครับไปหมักใครยังทำแบบนี้อยู่ก็ทำได้ไม่เรื่องเสียหายอะไรนะครับใครที่ถนัดแบบน้ำก็ทำได้ส่วนผมไม่ทำแล้วนะครับ ไม่ชอบแบบนี้ไม่ชอบแบบน้ำแล้วแต่มันใช้ดีทั้งหมดเลยครับใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย จะสูตรไหนก็มีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ ไม่เป็นอันตรายกับ คนใช้ไม่เป็นปัญหากับคนกินนะฮะปุ๋ยอินทรีย์เราเนี่ย ยังไงก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับ ดีกว่าปุ๋ยเคมีแน่นอนนะครับดีกว่าปุ๋ยเคมีแน่นอน นะครับก็ไปทำนะครับนี่คือการประยุกต์ใช้น้ำเขียว นะครับเป็นการประยุกต์ใช้น้ำเขียว ใครสนใจใครจะทำแบบที่ ไม่ต้องใช้น้ำเปล่านะครับไม่ต้องใช้น้ำมะพร้าวใช้น้ำเขียวในอัตราส่วน10 ลิตรนะครับกับวัตถุดิบ3 กิโลเนี่ย ผมว่าดีนะดีกว่าน้ำเปล่านะครับ ธาตุอาหารก็ดีขึ้นด้วย ไปทำดูนะครับ กราบสวัสดีแม่บองปูน กรุบกรุบគ្នា។